โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสกูลจีวรานิ
ปังสกูระจีวรานิ
สปะริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบังสกุลจีวร
กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงโปรดรับ
จงโปรดรับ
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบังสกุลจีวร
กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ผู้ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ล่วงลับไปแล้ว
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีบุญคุณทั้งหลาย
ผู้มีบุญคุณทั้งหลาย
เป็นต้นด้วย
เป็นต้นด้วย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
พวกเราไปถวาย